สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ครับมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้นะครับศึกอเมรินซุปเปอร์ไฟท์ช้างไทยมวยไทยเกียรติเพชรนะครับประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนอื่นนะครับขอฝากด้วยครับตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอก ชี้ตัวเล่นนะครับเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำนะครับดูราคาพักยกให้สมาชิก เปิดใจฟังดูครับรายเดือนเดือน 1,000 นะครับพฤหัสศุกร์รายวันนะวัน 200เสาร์อาทิตย์วันละ300นะครับ รายเสียงเดือนละ300 บาทนะครับเปิดใจดูเปิดใจดูครับ เน้นกินกาอากาศครับเปิดใจฟังดูครับอยากให้สมาชิกทดลองฟังดูรายวันนะครับสนใจติดต่อครับ ID Line GOOGLE9797 หรือโทรครับ 0971251440 เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์แล้ว คู่หนึ่งเป็นทางด้านของเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยเจอกับเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงศ์ในพิกัด119 ปอนด์ เรามาดูเพชรอรุณกันก่อนครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมเชิงสมองมวยไอคิวมวยดี ฟอร์มหลังมาชนะน็อกที่4เพชรลีลาเอ็มยูเดนแพ้คะแนนเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสง วันนี้เจอกับเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงศ์เป็นมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวาคล่องแคล่วปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงวงในมีศอกสวนหัวจิตหัวใจดียืนระยะได้มั่นคง ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนฉลามดำตอหนองสะพานชนะคะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน ไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนช่างทองเอ็มยูเดนมวยรอบบุญเสือ คู่นี้ออกชอบไปที่ เพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตจะชนะเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับ คู่ที่2เป็นหน้าของนินมังกรอสบายแท้เจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพิกัด117 ปอนด์ นินมังกรอสบายแท้นะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันเหลี่ยมเชิงสมองมวยดีฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรลาดย่าลูกพ่อพญาเสือแพ้คะแนนผลพลันชัยและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนลักเอราวัน9 มกราคม 64นั้นมาแทนนะครับ วันนี้เจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสเป็นมวยแทนหยกคีรี เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายโต้ซ้ายตีนหน้าดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงวงในมีศอกสวนฟอร์มหลังมาชนะคะแนนฟ้าพิเศษสอรักชาติชนะคะแนนกรุงไทยทีเด็ด99และไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งเกียรติพันธมิตร คู่นี้ออกชอบไปที่นินมังกรอสบายแท้นะครับจะชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัส คู่ที่3เป็นหน้าของวินมอรัตนบัณฑิตเจอกับบิ๊กแบงค์ชอโค้ดอีซูซุพิกัด126 ปอนด์ มาดูวินมอรัตนบัณฑิตกันก่อนเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งเข่าในล็อกรัดนัด ล็อกรัดมัดตีนเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มสด ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์มาชนะคะแนนมังกรทองสิทธินายกทวีตพงศ์แล้วไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรพลันชัย12 ธันวาคม 64ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอกับบิ๊กแบงค์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมเชิงสมองมวยอาวุธรวดเร็ว ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนน่ารักสิทธิ์วัชรชัยแพ้คะแนนกิจเพชรรัตนพานุและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนจอมพลันชัย4 เมษายน 64ที่จังหวัดนนทบุรี คู่นี้ชอบไปที่วินมอรัตนบัณฑิตนะครับจะชนะบิ๊กแบงค์โค้ชอิซูซุ คู่เอกเป็นหน้าของกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง เจอกับสองคมบางกอกอะไรยนต์ในพิกัด133 ปอนด์ มาดูกิ่งซางเล็กกันก่อนครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะสาดแข้งปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนก้องธรณีสอสมหมายมาแพ้นอกยกที่5นักรบไซเทคและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนกับหยกพลันชัย วันนี้เจอกับสองคมบางกอกอะไรยนต์เป็นมวยแทนจอมพลันชัย เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีวินาทีรุ่นนับรุ่นน็อกได้ตลอด ฟอร์มหลังมาแพ้นอกยกที่3เพชรวสรบอยบางนาชนะคะแนนเพชรสุขุมวิทบอยบางนาและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรเมืองศรีทีเด็ด99ช่องเจ็ดสี คู่นี้ชอบไปที่สองคมบางกอกอะไรยนต์นะครับจะชนะกิ่งซางเล็กต่อหลักสอง ก็ฝากด้วยครับมวยติดดาวเด็ดติดดาวให้ที่วินมอรัตนบัณฑิตนะครับ ก็ฝากด้วยตัวช่วยมวยตู้ครับมวยหูเซียนมันนอกรายวันนะครับ พฤหัสศุกร์นะครับวันละ200เสาร์อาทิตย์วันละ300นะครับรายเดือนเดือน 1,000นะครับรายเสียงเดือน300นะครับ เปิดใจครับเปิดใจฟังดูครับราคาการของผมครับฉับไวแม่นยำจริงๆครับเปิดใจฟังดูครับ ราคาส่งให้สมาชิกเป็นราคาที่มาตรฐานแข็งนะครับ สนใจติดต่อเลยครับ ID Line นะครับ GOOGLE 9797 หรือโทรครับ 0971251440 ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบ ขอต้อนรับกดติดไลค์และกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปทรรศนะมวยไทยมาให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ ไปต่อสู้หน้าตู้นะครับก็ ขอขอบคุณอาจารย์กอบไทยราชนะครับเจ้าพ่อฟอร์มมวยเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับที่ให้พวกเรานะครับได้มีฟอร์มมวยฟอร์มหลังนะครับมาให้อ่านให้กับสมาชิกที่รับชมรับฟังได้ดูกันนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ